เนื่องจากช่องรอง Victory Cat X2 โดน strike จนช่องบินทำให้คอนเทนต์ทั้งหมดของช่องรองจะลงในช่องหลักนะครับน้องๆ ขอบคุณทุกคนที่กลับมาติดตามรับชมให้สนุกครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ภายใน Driving Empire กันอีกแล้วนะครับน้องๆ โดยที่วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปรีวิว Pagani ตัว limited ที่สุดนะครับน้องๆที่เราเนี่ยทำการซื้อทันกันนั่นเองหรือคือแบบว่าเราสามารถซื้อทันหลังจากที่มันเนี่ยทำการปล่อยขายกันนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวกันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับแต่อย่างแรกเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายใน dealer ก่อนนะครับน้องๆว่าคันนี้เนี่ยมัน limited ยังไงและการที่มัน limited เนี่ยมันดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเอง โดยที่รถคันนี้นะครับน้องๆป่านนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะทำการโซเอาออกไปแบบเยอะมากๆแล้วทุกคนไหนนะไหนนะโอ้นี่ไงทุกคนทำการโซเอาเนี่ยออกไปมากกว่า 1,500 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับน้องๆและคันนี้นะครับทุกคนเป็นเจ้าตัว Pagani ทุกคนTempesta นะครับน้องๆปี 2016 กันนั่นเองนะครับทุกคนกับค่าตัวน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.7 ล้านดอลลาร์กันนั่นเองอ๋อ เปิดโชว์ได้นะครับน้องชายโดยที่คันนี้นะครับน้องๆมี top speed นี่ประมาณ 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองครับทุกคนและการควบคุมเนี่ยมากถึง 63% แล้วก็ braking เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนี่ถือว่ามีหนึ่งคันนะครับทุกคนที่ top speed ดีนะทุกคนแล้วการควบคุมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองแต่ว่า top speed เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบถูกใจเรามากมายขนาดนั้นนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลองดูอีกทีหนึ่ง engine ครับน้องๆมาเลยดีกว่าทุกคนโอ้โหมันต้องใส่ของสนามไปอยู่แล้วนะครับน้องๆแล้วก็เทอร์โบก็ทำการใส่ twin turbo โอ้ให้ twin turbo มาอยู่แล้วเหรอทุกคนโอเคถ้างั้นเราจะทำการอัปเกรดเจ้าตัว twin turbo แบบตึงๆเลยละกันนะครับน้องๆแล้วก็เบรกครับน้องๆใช้เบรกสนามไปแล้วก็ยางครับน้องๆใช้ยางสนามไปแล้วก็ nitro ครับทุกคนเราทำการใช้เจ้าตัว premium nitro กันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็ทำการอัปเกรดไปแบบตึงๆเลยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องการขับเคลื่อนนะครับน้องตัวนี้เนี่ยให้เป็นเจ้าตัว RWD มานั่นคือการขับเคลื่อนล้อหลังกันนั่นเองแต่ว่าเราจะทำการเลือกเป็นเจ้าตัว AWD ไปเสร็จแล้วทุกคนนี่คือแบบว่าแต่งแบบฉบับไวมากๆเลยนะครับน้องๆโดยที่ตอนนี้นะครับทุกคน top speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 407 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองจากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 370 กันนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็การควบคุมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1% เท่านั้นครับน้องๆ เพิ่มมาจาก 63 มาเป็น 64 อ่ะทุกคน แล้วก็ nitro เนี่ย 91%เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับน้องๆ มีของแต่งเพิ่มเติมหรือเปล่า ไหนดูซิทุกคน น่าจะไม่มีของแต่งอื่นเพิ่มเติมแล้วนะครับน้องๆ ที่เหลือเนี่ยเราจะทำการคงความ OG ไว้ในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับน้องๆ เดี๋ยวเราทำการเอามันเนี่ยมาทำการไดกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าของจริงเนี่ยมันจะว้าวมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเอง เอาจริงแล้วพี่คิดว่าภายในตระกูล Pagani เนี่ยมันก็ว้าวอยู่แล้วนะทุกคน นี่ออกมาแล้วครับ น้องชาย อุ้ยออกตัวพุ่งอยู่นะสูโอ้โหทำไปเล่นไปทุกคน แล้วรถคันนี้นะครับน้องๆสามารถทำการเปิดสปอยเลอร์ได้นะฮะ ถ้าเกิดสมมติเราอยากเบรกมันเนี่ยเราก็เพียงแค่ทำการเปิดสปอยเลอร์นะครับน้องๆ แค่นี้เองทุกคน easy สุดๆไปเลยทุกคน ไปครับน้องๆ เราไปลอง test สนามแรกของเรา อุ้ยข้างหน้าเขาทำอะไรกันนะทุกคน ผมอยากเข้าด้วยนะครับน้องๆ โอ้โห เป็นสนาม cross country พอดีเลยทุกคน เออออกทำไม <laughs> no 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 เย้ทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะออกไม่ทันแน่ๆเลยนะครับน้องๆว่าถ้าเกิดมันออกทันเนี่ยทุกคนมันก็ทำการถอยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันออกแล้วมันก็ติดไงทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าเราแข่งสนามคอร์สในรูปแบบนี้แบบคนเดียวโดดๆเนี่ยเราจะทำออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองนี่ boost รอเลยครับน้องชายแล้วก็หนึ่งครับน้องๆออกตัวไปแล้วทุกคนโอ้โหออกตัวนิ่มมากๆเลยทุกคนสำหรับใครที่อยากซื้อพากันนี้นะครับน้องพี่แนะนำว่าให้ทำการซื้อเจ้าตัว limited น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะฮะคือแบบว่าพากันนี้ภายในเกมเนี้ยทุกคนมันถูกลิขสิทธิ์เว้ยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆมันเลยมีตระกูลพากันนี้เนี่ยออกมาแบบเยอะมากคือแบบมันเยอะจริงทุกคนเยอะชนิดที่แบบว่าเราไม่รู้กันทุกคนว่าเราจะซื้อรถรุ่นไหนดีนะครับน้องๆสำหรับภายในตระกูลพากันนี้กันนั่นเองเพราะมันเยอะแบบเป็นขโยงแบบมากๆเลยนั่นเองรวมๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าป่านนี้น่าจะเกิน10คันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องพี่คิดว่าเป็นในรูปแบบนั้นนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายใน dealer อีกทีหนึ่งละกันนะฮะควบคุมโอเคอยู่นะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการอัปเกรดแบบตึงๆกันนั่นเองครับน้องๆหลักๆที่เราได้ทำการอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับน้องๆแล้วก็เรื่องของเบรกนะครับทุกคนแล้วก็เรื่องของยางกันนั่นเองครับน้องๆแต่ว่าตระกูลพากันนี้เนี่ยข้อเสียเลยทุกคนคือห้ามโดนหญ้ากันนั่นเองครับน้องๆว่าถ้าเกิดโดนหญ้าปุ๊บเนี่ยรถพวกนี้นะครับน้องๆมันพร้อมที่จะหมุน360องศาได้แบบ 100% เลยนั่นเองเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้น่ะเราแข่งแบบคนเดียวก่อนนะครับน้องๆเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าเราทำ speed เนี่ยได้ดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองเฮ้ยลงนิ่มจัดเลยอ่ะทุกคนไม่คิดว่าจะลงนิ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปลองแข่งสนามใหม่ด้วยซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับน้องๆเพราะรู้สึกว่าสนามใหม่เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่าน่าจะรีบประสิทธิภาพในเรื่องเจ้าตัว top speed ได้แบบดีมากๆเลยนะครับก็คุมดีอยู่นะทุกคนแต่เกิดอัปเกรดในเรื่องของตัวยางเนี่ยให้แบบว่าตันแบบตึงๆนะครับน้องๆพี่คิดว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะคนคือตอนนี้ยางมันไม่ตึงไงทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเราขับเนี่ยก็จะมีความแบบเก่งๆอยู่หน่อยนึงอะไรประมาณนี้กันนั่นเองครับน้องๆได้อะไรอ่ะน่าจะประมาณ450 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับน้องๆว่าเมื่อกี้เนี่ยเราทำการกด nitro ไปนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ boost ไปหนึ่งรอบครับน้องชายเยี่ยมโคตรดีทุกคนโอเคแล้ว boost ไปหนึ่งรอบครับโห ได้อยู่นะเนี่ยทุกคนโอเคค่อยๆเบรกครับน้องๆเบรกดีนะทุกคนอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยอมรับได้เลยคือแบบว่าเราไม่ต้องทำการอัปเกรดเบรกมันนะมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับน้องๆโอ้ยสุดยอดทุกคนโอเคแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายไปนะ easy อยู่ทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่จะนิ่มมากๆเลยนะเอ้าใครเขามาจอดดอชตรงนี้เนี่ยทุกคน <laughs> เฮ้ยเลี้ยวเมื่อสักครู่นี้โอเคอยู่นะทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน step เดิมนะครับน้องๆถ้าเกิดอยากเลี้ยวซ้ายนะควรอยู่ทางขวาแล้วก็อยากเลี้ยวขวานะควรอยู่ทางซ้ายกันนั่นเองครับทุกคนซึ่งอันนี้นะเป็น step นะคนในการขับสนาม circuit ด้วยนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าเนี้ยนะเรามาทำการแข่งสนามคอร์สไงทุกคนก็เห็นว่ามีคนแข่งเราเลยมาด้วยนะครับน้องๆแต่ว่ามันเนี่ยออกไปเป็นทีเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ย2 นาทีครึ่งได้อยู่นะสูถือว่าไม่แย่เลยครับน้องๆโอเค แล้วก็ boost ไปนะครับน้องๆเบรกก่อนทุกคนโอเคโอ้ my god โอ้ my god สะดุดไปนิดเดียวเองอ่ะทุกคนโอเค แล้วก็ทำการลากเบรกสักหน่อยหนึ่งอาจจะต้องเบรกยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับน้องๆเยี่ยมโดยที่เราครับน้องๆใช้เวลาไปมากถึง2นาที 50.3 วินาทีกันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 455 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองในตัว up time ครับทุกคน1นาที3วินาทีกันนั่นเองครับน้องๆอีกสนามหนึ่งแล้วกันทุกคนเอาเป็นเจ้าตัว Lightning Loop ไปทุกคนดูที่ทุกคนว่า Lightning Loop มีหรือเปล่าไม่มีเลยทุกคนสนามอื่นก็มีใครด้วยนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ลงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนี่คันด้านข้างเรานี่ถือว่าตึงเกินต้านนะครับน้องๆแต่ว่าเราลืมชื่อมันอีกแล้วอ่ะทุกคนหูยล้อมันฟรีรอเลยทุกคนโอเค2แล้วครับน้องๆแล้วก็1ครับทุกคนแล้วก็ออกตัวแล้วครับน้องชายเฮ้ยออกตัวเหมือนจะดีนะเนี่ยทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันไปนู่นแล้วทุกคนมันโปเปล่าวะไปเร็วจัดเลยทุกคนแล้วแมปไม่โหลดด้วยครับน้องๆเกมคุณภาพทุกคนช่วงนี้นี่ Driving Empire ถือว่าค่อนข้างจะเก็บรวบมากๆเลยนะครับน้องๆคือแบบเกมมันไม่โหลดอ่ะทุกคนจะให้เราทำยังไงครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าสนามใหม่ในรูปแบบนี้นะครับน้องๆเจ้าตัว Pagani Limited เราเนี่ยจะทำออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองพี่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่มั้งทุกคนตอนนี้นี่วนไปประมาณ2รอบนะครับน้องๆแล้วก็ได้เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบ40วินาทีเลยนั่นเองครับน้องๆเยอะไปเปล่าวะเนี่ยทุกคนน่าจะเยอะไปนะเนี่ยปกติแล้วมันน่าจะไม่นานขนาดนี้นะครับน้องๆโอเครอบ3แล้วเว้ยทุกคนโอเคแล้วก็ทำการเลี้ยวไปปกตินี่เราใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆถ้าเกิดเราเนี่ยใช้เจ้าตัว F5 กันนั่นเองครับน้องๆอุ้ยพยายามเร็วแล้วทุกคนแต่ว่าเร็วสุดน่าจะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆโอเคเบรกสักหน่อยนึงนี่เราแทบจะไม่ต้องเบรกเลยด้วยซ้ำนะครับน้องๆเพียงแค่หยุดนิดนึงนะครับน้องๆรถมันเนี่ยก็แทบจะหยุดให้เราแล้วแบบ 100% กันนั่นเองเฮ้ยอย่างน้อยเราก็วนชนะบอทได้1คันนะน้องชายอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโหดมากๆเลย <laughs> ชนะบอทตั้ง1คันแน่ทุกคน1นาที15วิแล้วทุกคนโอเค เดี๋ยวกันนะอุ้ยสะดุดอะไรวะน่ะทุกคนรู้สึกว่าตรงกลางนี่ก็มีเนินอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นน้องๆต้องระวังเลยนั่นเองครับน้องๆโอเครอบ5แล้วเว้ยทุกคนใช้เวลาไปประมาณ1นาที26วินะครับน้องๆโอ้โหจะ30วิแล้วด้วยซ้ำอ่ะทุกคนกด boost ไปครับน้องๆโอเค ค่อยเบาก่อนครับน้องๆแล้วก็ทำการ boost ไป1รอบหนึ่งครับคือแบบว่ามันเหมือนมันโดนกักอะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Pagani เราถ้าเกิดสมมุติว่ามันพุ่งทะยานไปมากกว่านี้เนี่ยพี่คิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับทุกคนแล้วก็เข้าเส้นชัยไปโดยที่เราครับน้องใช้เวลาไปมากถึง1นาที45วินาทีกันนั่นเองครับน้องๆที่1เนี่ยใช้เวลาไป1นาที35วินาทีมันคือเจ้าตัวอพอลโลทุกคนแล้วก็ในตัว up time ทุกคนอยู่ที่ประมาณ 43.0 วินาทีนะครับน้องๆแล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ455 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองถามจริงทุกคนมันใช้เวลานานอะไรในรูปแบบนั้นครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองดูโมเดลของมันกันเลยดีกว่าในเรื่องของเจ้าตัวโมเดลนะครับน้องๆพี่คิดว่าก็เป็นโมเดลอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจมากๆเลยด้วยความที่ว่ามันเป็นรถ limited นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลมันเนี่ยมันต้องสวยมากกว่ารถธรรมดาอยู่แล้วนะคนไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเอ่ยหูยด้านหลังสวยมากทุกคนเครื่องยนต์นี่ถือว่าตึงเกินต้านมากๆเลยนะครับน้องๆล้อแม็กเอ่ยนะครับน้องๆเฟรมด้านข้างเอ่ยก็จะเป็นเจ้าตัวคาร์บอนทั้งหมดเลยนั่นเองครับน้องๆด้านหน้าครับทุกคนไหนดูซิรู้สึกว่า ด้านหน้าน่าจะเป็นช่องเก็บของมั้งทุกคนน่าจะใช่นะทุกคนดูทรงในรูปแบบนี้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยดูแทบจะไม่ออกเลยนะทุกคนน่าจะเป็นช่องเก็บของแหละทุกคนแต่ว่าเป็นช่องเก็บของแบบคาร์บอนกันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังในรูปแบบนี้เลยนั่นเองครับน้องๆไหนขอดูหน้าจอหน่อยเด้ทุกคนโอ้โห หน้าจอดีสุดๆเลยทุกคนอะไรมันจะสวยงามในรูปแบบนี้แต่ว่าไม่มีตาโลโก้ของเขานะครับน้องๆแต่ว่าถัดไปเนี่ยก็จะมีตัวรหัสรุ่นของเขาด้วยนั่นเองครับน้องๆด้านข้างครับน้องๆก็มีรหัสรุ่นเหมือนกันเขียนว่าเจ้าตัวพากันนี้กันนั่นเองครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าทุกคนด้านหลังครับน้องๆก็มีสลักรุ่นของเขาด้วยเช่นกันครับทุกคนด้านหลังนี่ถือว่าสวยงามมากเลยนะทุกคนถือว่าเป็นเสน่ห์ของเจ้าตัวพากันนี้แบบมากๆเลยนั่นเองครับน้องๆด้านนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรอยู่แล้วด้านหน้าครับน้องๆหูยด้านหน้านี่ตึงจัดเลยทุกคนไม่เหมือนกับหน้าคนเลยนะเนี่ย โหดเกินน้องชายทำไมหน้าตามันน่ากลัวในรูปแบบนี้ครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำการ start engine กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่าครับน้องๆแล้วเราลองดูวิวภายในดูทุกคนโอ้เรียกไม่เป็นไร โมเดลขยะทุกคนโอ้โห แต่ว่าเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เหมือนเดิมเลยนะทุกคนแล้วก็เลขไมล์เนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติทั่วไปเลยนั่นเองครับน้องๆ แต่ทำไมมันมีไฟวิบวับวิบวับในรูปแบบนั้นพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับน้องๆแต่ว่าเนี่ยทุกคนคือเจ้าตัวพากานินะครับน้องๆที่เป็นตัว limited แล้วก็ทำการขายไปเนี่ยมากกว่า 10,000 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโดยที่เราครับน้องๆได้มาอยู่ที่ประมาณ 1,392 กันนั่นเองครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่วิกด้วยบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.